ครับสวัสดีครับเสียงอาจจะ เสียงภายนอกอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าอยู่ข้างนอก โอเคเมื่อกี้พอดีคุยเรื่อง Unit Link กับ Universal Life นะครับก็เลยอยากอธิบายเรื่องนี้ให้ฟัง อันนี้มันสำคัญในการคิดผลตอบแทนนะว่าสองอันนี้มันต่างกันยังไงเวลา จะไปสู้ <coughs> อาวุธเราคือ UL ใช่ไหมUnit Link ก็ขายได้แค่บางคนและ Unit Link ของเราก็ ส่วนใหญ่ก็จะสู้ชาวบ้านข้างนอกเขาไม่ได้เนาะเพราะว่า มันไม่ได้พัฒนามานานแล้วนะครับ คือเออย่าง AA เนี่ยเขามีแบบหกเจ็ดตัวแล้วเรายังเป็นตัวแรกที่เขาขายอยู่เลยเนาะ เออเพราะนั้นก็ นี่แหละอันนี้จะเป็นที่จะอธิบายเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไปสู้ได้ตัวหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแต่ขอแชร์สกรีนนิดนึง พอดีอยู่ข้างนอกนะอุปกรณ์อาจจะไม่ค่อยครบ แป๊บหนึ่งนะ ขอแชร์หน้าจอ iPad มาก่อน เห็นแล้วใช่ไหม ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการคิดผลตอบแทน นะครับอันนี้จะเป็นของ Universal Life นะ Universal Life เนี่ย เวลาคิดผลตอบแทนเนี่ย มันจะคิดเหมือนเงินฝาก เงินต้นเราจะเป็นเงินฝากธนาคารแล้วก็ใส่ผลตอบแทน ให้เรื่อย เนาะอย่างสมมติ ลงทุนปีละพันสมมตินะจ่าย1,000พอผ่านผลตอบแทนมา4%ก็คือ40 บาท สิ้นปีมันก็จะได้เป็น1,040นะครับอย่างปีที่สอง ก็เอาอันนี้ปุ๊บแล้วลงอีกปีละพันก็เป็น2,040ได้ผลตอบแทน2%ก็คือ40.8มูลค่าในบัญชีก็จะเป็น2,000กับ80 บาทตรงนี้สังเกตได้ว่า เงินต้นมันจะไม่หายเนาะ2,000ที่จ่ายมา มันจะยังอยู่นะครับ มันก็จะ safe ปลอดภัยกว่า ไม่เหมือน Unit Link Unit Link เนี่ยมันเอาไปซื้อกองทุนซึ่งกองทุนเนี่ยอันนี้คือราคาเนาะต่อหน่วย อย่างอันนี้หน่วยหนึ่ง21 บาทอันนี้หน่วยหนึ่ง39.131737 บาทอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราลงทุนปีละพัน โอเคปีละพันสมมติ กองทุนมันหน่วยละ10 บาทเราก็จะมี ร้อยหน่วยสะสมไว้ หนึ่งร้อยหน่วยแต่ร้อยหน่วยเป็นกี่บาทล่ะมันก็จะไปคูณ ราคานะวันนั้นก็คือมีมูลค่าพันบาทแต่ความจริงเราไม่มีพันบาทนะเรามีร้อยหน่วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นสมมติมันลงอีกปีละพันสมมติหน่วยลงทุนมันลงเหลือ8 บาท เราก็จะซื้อได้125หน่วยหน่วยสะสมเราก็จะเป็น225หน่วย อ่าแต่ถ้ามันขึ้นเป็น12 บาท เราก็ซื้อได้83.3หน่วยราคาเท่ากันเนี่ยแล้วแต่เลยถ้าราคามันลงเราก็จะซื้อหน่วยลงทุนได้เยอะแต่ถ้าราคามันขึ้นเราก็จะซื้อหน่วยลงทุนได้น้อย กลับกันเวลาเราจะขาย เราก็ต้องดูเวลาเราก็ต้องดูราคานะวันนั้นนะว่ามันกี่บาท สมมติเราจะใช้เงินตอนมัน8 บาทเนี้ย นะก็ต้องขายในราคาหน่วยละ8 บาทยังไงก็ขาดทุนต้องซื้อมา10 บาทถูกไหม แต่ถ้ามันหน่วยละ12 บาทเออขายแล้วก็ยังได้กำไรก็ยังโอเค ประมาณนี้เพราะฉะนั้น เรามีแค่จำนวนหน่วยแต่เราไม่รู้เลยว่าตอนขายอะราคาหน่วยจะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเสี่ยงสูงกว่า UL เนอะ UL มันจะ safe กว่าเพราะเงินต้นมันก็ยังอยู่อย่างน้อยแล้วมันก็ การันตีผลตอบแทนให้ ประมาณนี้ก็เหมาะสำหรับจะเป็นความเสี่ยงต่ำแล้วก็มีสภาพคล่องสูงกว่า Unit Link ก็จะคุยประมาณว่าให้ลูกค้าแบ่งครึ่งๆมา แล้วกันเนาะประมาณนี้ แทนที่จะเสียไปหมดเลยนะครับได้มาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเนาะ จะเปิดเจอ โอเคก็ประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอยากให้เรียนรู้กันไว้ การคิดผลตอบแทนของ Universal Life กับ Unit Link มันต่างกันยังไง เผื่อจะไปดึงลูกค้า ที่เขามี Unit Link เยอะๆแล้วเนี่ยให้ กระจายความเสี่ยง นะไข่ก็ต้อง ใส่ไว้เลยตะกร้านะครับไม่งั้นมันลงโฟมเดียวปุ๊บ มันแตกหมดเลยนะก็ ใช้วิธีนี้ไปสู้กับเขานะครับ